เจ้าหน้าที่ของ BOI ที่เข้าร่วมการประชุมนะครับ ลำดับที่ 13 กับ 15 นี่ มันซ้ำกันครับยังไง
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะที่ประชุมพร้อมแล้วค่ะท่านนายกค่ะ
สวัสดีครับคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะครับ วันนี้ประชุมอีกครั้งหนึ่งครั้งที่3 สองครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็มีหลายเรื่องที่ เพื่อให้ที่ประชุมรับทราบและเรื่องของนโยบายที่เป็นรูปธรรมมีความโปร่งใส เป็นธรรมนะครับ สามารถตรวจสอบได้ทุกประการนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอเปิดประชุมครับ
ขอไปวาระที่หนึ่งนะคะเรื่องที่ท่านประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบค่ะ สั่งการจากท่านนายกมานะคะว่าคณะ ในวาระที่มอบอำนาจเพิ่มดังนั้นจะขออนุญาตว่าทบทวนมติว่าถ้าหากว่าเกรงว่าจะเป็นการ เป็นเหมือนเดิมนะคะก็คือในวงเงินไม่เกิน 2,000 ล้านบาทเหมือนเดิมค่ะ